คลิกกระแสเทรนด์ใหม่มาแรงกับส่วนลดร้านอาหารชั้นนำมากมาย คลิกง่ายๆที่ร้านดี.com
มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเหลือว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่คอยพูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆฉันรักเธอ เธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูด คำเหล่านั้นคำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเหลือ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่วันแรกเจอแต่เรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่ค่อยพูดอะไรโดนใจของเธอ หากเธอ ไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ ว่าฉันนั้นรักเธอ
และแน่นอนครับขอต้อนรับน้องต้นครับสวัสดีฮะ
โอ้โห เชิญเลยครับอีกท่านหนึ่งฮะน้องจอยครับสวัสดีครับทั้งคู่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณจอยเมื่อเช้าฉันเพิ่งนินทาเธอไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องจอยฮะ
แล้วครับฟังอยู่ครับ
เมื่อเช้าน้องสาวมา
ใช่ครับ
น้องสาวติดเดอะสตาร์
น้องสาวติดใช่ครับไป
บ้านนี้จะเอาดีทั้งด้านเรียน
ฮะ
แล้วก็เป็นศิลปินหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
น้องเรียนธรรมศาสตร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
เราก็เรียนธรรมศาสตร์
ใช่ครับ
คุณเรียนธรรมศาสตร์คณะ
คณะวารสารอินเตอร์ครับ
ครับ
น้องเรียน
น้องเรียนวิศวะอินเตอร์
โอ้โห
นี่ก็อีกหนึ่งคนที่กำลังมีซิงเกิลยัง
ค่ะ
ฮะ
เรียนอยู่ป่ะอันนี้เป็นครูแล้ว
อ๋อไม่ค่ะยังเรียนอยู่ค่ะเพิ่งเข้าเพิ่งอยู่ปีสองค่ะ
ปีสองก็เป็นครูแล้ว
ปีสองฮะที่ไหนครับ
<laughs> ที่ราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
ตอนนี้
ครับที่ต้องเชิญทั้งสองท่านมาวันนั้นเราที่คุณออกจากบ้านกันมาตอนเป็นผู้เข้าประกวด
อ๋อ
AF
ครับ
ครับ
ตอนมาเป็น AF เราคุยกันมาจนวันนี้น้องมีเพลงดังของตัวเองด้วยกันทั้งคู่แล้ว
สองซิงเกิลฮะเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเธอมีเวลาฟังแค่ไหน
เป็นยังไงบ้างที่มีเพลงของตัวเองอีกสักเพลง
ถูกไหมฮะ
เป็นเพลงที่เท่าไหร่ในชีวิตแล้ว
นี่ อันนี้เป็นเพลงแรกอยู่ครับ
เป็นเพลงแรกอยู่เลย
ใช่
เป็นเพลงนี้ความพิเศษนั้นใครแต่งให้อะไรยังไงฮะ
พี่โอมชาตรีคงสุวรรณเป็นคนโปรดิวเซอร์ให้ครับ
อ๋อได้พี่โอมา
อ๋
ใช
เป็น produce ให้
่
อ
ใช่จริงๆแล้วก็คุ้นเคยกับพี่เขาอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้จักเขาในรายการอยู่แล้วครับ
ครับ
ใช่
จริงๆแล้ววันนี้ชีวิตงานเริ่มมีเพลงตัวเองแล้วรู้สึกว่ามัน ยากหรือง่ายกว่าเวลาไปเอาเพลงคนอื่นร้อง
ต้องรู้สึกว่ามันง่ายกว่าครับเพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากคือแต่ละครั้งที่เราร้องก็คือเรา
ครับ
ร้องยังไงก็ได้เพราะมันเป็นของเรา
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ใช่ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก ใช่ไหมฮะถามน้องจอยบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ของน้องจอยนี่เป็นเพลง
คนรักปากร้ายค่ะ
อืม
คนรักปากร้ายพี่ดี้มาแต่งให้
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะเป็นทีมของพี่ดีค่ะแล้วก็พี่โอมชาตรีอันนี้ดน
อ๋อทีมพี่ดีเลย
ทำนองเป็นพี่แมวจิรศักดิ์ช่วยแต่งด้วย
โอ้โหเนี่ยตัวเด็ดๆมาทั้งนั้นเลย
โอ้นี่รว
ใช่
มแบบปรมาจารย์วงการดนตรี
นะฮะมากันหมดเลยถามต้นก่อนดีกว่าครับว่าตอนนี้มีเพลงตัวเองแล้ว feedback เพลงเป็นยังไงบ้าง
feedback ดีมากครับก็คือ จริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนแรกก็แอบหวั่นใจนิดนึงเพราะว่าเพลงของต้นเนี่ยก็คือเปิดปล่อยออกมาช่วงน้ำท่วมเลยตอนนั้นเราก็แอบหวั่นว่าแบบเฮ้ยน้ำท่วมใครจะมานั่งฟังวิทยุกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปรากฏว่าก็สามารถอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเพลงก็เปิดแล้วก็ติดชาร์ตทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆคลื่นก็ยังคงเปิดอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ เออ
ใช่ฮะ EFM เปิดให้ป่ะ
อ่าฮะ
เปิดครับ
เออ
เปิด
เปิดพี่เปิดนะฮะ
เออฉันไม่รู้ว่าเป็นเพลงแกถ้าเป็นเพลงแกฉันก็จะไม่เปิด
ฟังอยู่ฟังอยู่
มันแรงตรงนี้แหละ
มี MV แล้วนะฮะมี MV
ครับ
เป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าไปเอาเพื่อนๆจาก AF มาเล่น MV ให้
นี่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 
ใช่
เอาใครมาเล่นบ้าง
ทั้ง12คนเลยครับโอ
ครบเลยนะฮะจอยด้วยไหมฮะ
้
ใช่ค่ะจะเล่นด้วยค่ะ
อยู่ด้วยเหรอฮะ
เพลงนี้มันกำลังจะพูดถึงเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรฮะ
เนื้อหามันก็คือเหมือนแบบว่าคนคนหนึ่งที่เขา มีเรื่องในใจอยากจะบอกคนที่เขาชอบหรือคนรักของเขาแต่ว่าแบบเขาอาจจะไม่มีเวลาฟังเราอย่างซีนนี้ก็คือแบบ
อ๋อ
busy ตลอดเวลาไอ้คนหนึ่งอยากจะบอกอะไรก็ไม่ได้คุยสักทีหนึ่งใช่ใช่ครับ
แล้วไปไม่สนใจว่างั้นเถอะ คือบางอย่างมีเรื่องปรึกษาหรือสำคัญ
ใช่แต่ว่าเขาไม่มีเวลาฟังเรา
ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดังเร็วมาก เพราะอะไรคุณถึงว่าเพลงนี้ถึงดังเร็วมาก
ก็ต้นว่าน่าจะเป็น ด้วยตัวเพลงของมันเองก็เพราะอยู่แล้วครับแล้วก็
ฮะ
ผมว่าด้วยสิ่งที่ว่าต้นใส่ไปเยอะ
present ออกไปป่ะ
ต้นใส่ไปเยอะมากคือฟังร้องเมื่อสักครู่นี้นะฮะอยากจะบอกว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องง่าย
ลองยากเหมือนกันครับ
ถูกไหมฮะ ร้องยากใช้เสียงเยอะมากต้องกินโอ้โหสารพัดสารเพแล้วแบบโอ้โหใส่ไปเต็มจริงๆนะฮะแล้วก็ผลงานออกมาครับตอบโจทย์ฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าคนชอบเพลงนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยเดียวแล้วผมเชื่ออันนี้ตรงกับชีวิตต้นไหม
ก็ อาจจะเขาจะแต่งมาให้ตรงก็ได้เพราะจริงๆแล้วต้องก็เป็นคนแบบไม่ค่อยได้ฟังคนอื่นเท่าไหร่เป็นคนแบบพูดเยอะอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเตือนสติตัวเอง
ใช่เขาก็เลยแต่งว่าเธอมีเวลาฟังแค่ไหนอะแต่แบบ
ประชดประชันแฟนเก่าหรือเปล่า
คงไม่ขนาดนั้นเลย
อ่ะนี่ประชดประชันแฟนเก่าที่เลิกไปเหรอ ได้ข่าวมีแฟนแล้วเลิกเหรอ
โอ้ยไม่มีพี่ยังไม่มีครับ
เอาจริงๆ
เออ
ยังไม่มีครับตอนนี้ผมแต่งงานกับงานครับแต่งงานกับ iPad
โอ้ยอีต้นอีเชย มันคำตอบที่มันสมัยเป็นนักร้องสุรชัยสมบัติเจริญก็ตอบกันอีต้น
จริงๆพี่
จริงเหรอ
ทุกวันนี้ผมแต่งงานกับ iPad เพราะว่าดูตารางงานจาก
ทำไม
iPad ตลอดเวลา
อ๋อ
นึกว่าเล่นแคมฟ็อก
ไม่ใช่ โอ้ยแคมฟ้องมันเก่าไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เล่นเลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะนี่คือของต้นอีกหนึ่งเพลงบ้างจอยคนรัก
นั่นแหละ
ปากร้ายค่ะ
ปากร้ายนี่คือความหมายของเพลงเนี่ยคนรักปากร้ายคือยังชอบด่าอย่างเงี้ยเหรอว่าไง
จริงก็ไม่นะคะก็เป็นคนซอฟๆแต่ว่าในเพลงเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าความหมายแบบตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดถึง ผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
ที่แบบเราพูดไม่ดีกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเลยหนีเราไปก็เลยต้องไปง้อค่ะอืม
เออ เออ อ๋อ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมานั่งคุยกันต่อกันนะฮะแล้วทั้งสองคนที่ตอนนี้เริ่มมีงานทุกวันกันแล้วแบ่งเวลาเรียนกันยังไง
อ่ะฮะ อ่ะช่วงหน้า
และชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันฮะ
ครับ
จะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินค เหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่